Current density หรือภาษาไทยก็คือ ความหนาแน่นกระแส ซึ่งเราต้องมานิยามเรื่องของกระแสไฟฟ้าก่อน ถึงจะเข้าใจเรื่องความหนาแน่นกระแสได้ ซึ่งกระแสไฟฟ้ามันก็คือ electric current ซึ่งกระกระแสไฟฟ้าก็คือ I นั่นเอง I คือกระแส I เนี่ยมันนิยามมาจาก ดี คิว ส่วน ดี ที ดี คิว Q นี่ก็คือประจุ ก็เป็นคูลอม C O U L O M B คูลอมหรือ C นั่นเอง ส่วน T นี่ก็เป็นเวลาก็เป็น second หรือ S นั่นเอง ฉะนั้นกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันก็คือหนึ่งคูลอมต่อ second ซึ่งมันก็คือเท่ากับหนึ่งแอมแปร์ ก็หน่วยของกระแสไฟฟ้าก็คือแอมแปร์ ซึ่งจริงๆแล้วหน่วยมูลฐานก็คือคูลอมต่อ second ทีนี้จากสมการนี้เนี่ยเราจะพบว่า Q เนี่ยมันเท่าเท่ากับ integrate ดี คิว เพราะว่า ดี คิว มันมาเจอ integrate มันก็มารวมๆกันก็เป็น Q ซึ่ง integrate ดี คิว นี่ก็คือ integrate I ดี ที ซึ่งมันก็คือเท่ากับ integrate T ตั้งแต่ศูนย์แล้วก็ I ดี ที แบบนี้ นี่เราจะเห็นว่า กระแสไฟฟ้ามันไม่ใช่เวกเตอร์ แต่ว่ามันถ้ามองทิศทางอย่างนี้ อันนี้เป็น I ศูนย์ ลูกศรนี้ไม่ใช่เวกเตอร์ แต่เป็นทิศทางการไหลของกระแส I หนึ่ง อันนี้เป็น I สอง ก็จะพบว่า I ศูนย์เนี่ยเท่ากับ I หนึ่งบวก I สอง แต่ทีนี้ที่จะเข้าเรื่องของเราก็คือ current density ซึ่งก็คือความหนาแน่นของกระแส ก็คือ current density ซึ่งเขานิยมใช้เป็นตัว J จะเห็นว่าคราวนี้ J เนี่ยเป็นเวกเตอร์แล้วฉะนั้น current density ความหนาแน่นกระแสเนี่ยเป็นปริมาณเวกเตอร์ ซึ่งถ้าเราดูการไหลของกระแส สมมติว่ามีรูปแบบนี้ แล้วมี อันนี้ก็เป็นที่ปิด โอเค เวลากระแสไหล เวลามันมาเจอทาง ลวดมันก็จะไหลมาอย่างนี้ ตรงนี้มันก็จะชิดกันมากยิ่งขึ้น จากที่ไหลมา โอเค พอมันมาเจอที่บีบๆ ความหนาแน่นมันก็จะ มากขึ้นแบบนี้ โอเค ซึ่ง กระแสเนี่ย I เนี่ยมันเท่ากับ integrate J แล้วก็ ดี เอ ก็คือ integrate ของความหนาแน่นของกระแสเนี่ย dot กับ ดี เอ โอเค แล้วก็ตัวมันว่า เราเอามาแต่ขนาดเนี่ยมันก็จะกลายเป็น J แล้วก็ ดี เอ แล้วก็ เราดึง J ออกมาข้างนอกได้ อันนี้ J ใหญ่ J แล้วก็ integrate แล้วก็ ดี เอ นั้น I เนี้ยมันก็คือ J แล้วก็ A โอเค ซึ่งเพราะฉะนั้น J เนี้ยมันก็คือ กระแสส่วนด้วยพื้นที่ นั่นก็ถูกแล้ว ก็คือนิยามมันก็คือความหนาแน่นของกระแสก็ต้องเป็น กระแส ต่อพื้นที่ โอเค ซึ่ง J เวกเตอร์ J dot กับ ดี เอ เนี่ย เรายังสามารถเขียน เป็น J แล้วก็ ดี เอ แบบไม่ใช่เวกเตอร์นี้ แต่ว่าอันนี้มันทำทำมุมกันเท่าไหร่ สมมติว่าถ้ามันทำมุม กัน cos ศูนย์ cos ศูนย์มันเท่ากับหนึ่ง ฉะนั้นมันก็คือ J ดี เอ แบบนี้ กรณีที่มันเป็น cos ศูนย์ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ โอเค สมมติมาทำโจทย์ กัน ให้ความหนาแน่นของกระแสเนี่ยเท่ากับ ยี่สิบ คูณ สิบ กำลังห้า แอมแปร์ต่อ ตารางเมตร ซึ่งมันก็จะตรงกับอันนี้ จำนวนกระแสต่อ พื้นที่ ใน cylindrical wire R เท่ากับ สองจุดศูนย์ มิลลิเมตร Current to T H R O U G H to the outer portion of the wire between radial distance R ส่วนสอง and R เท่ากับเท่าไหร่ โจทย์ก็ถามว่าสมมติว่าถ้ามีความหนาแน่นของกระแสเท่านี้ อยู่ใน เส้นลวดทรงกระบอก R ที่มีรัศที่มี R รัศมีเท่านี้ แล้วก็ current เนี่ยที่ ผ่าน ลวดเนี่ยระหว่าง radial ระยะทางเชิงรัศมีเนี่ย R ส่วนสองกับ R เนี่ยเป็นเท่าไหร่ ซึ่งมันอาจจะงงๆ แต่ว่าถ้าเราวาดรูปมันก็จะเข้าใจง่าย แล้วก็ เรามาเริ่มทำ so แล้วก็ลองวาดรูป ก็ถ้าข้างในนี้ก็จะเป็น R ส่วนสอง ถ้าเป็นนี้ก็จะเป็น R I เท่ากับ J A ซึ่งเรามาจาก อันนี้ I เท่ากับ J A ให้เป็นสมการที่หนึ่ง เอ่อมันเป็นทรงกระบอกนั้นก็เป็นวงกลมวงกลมก็คือ พาย r กำลังสอง พื้นที่วงกลมก็เป็น พาย r กำลังสอง แต่ทีนี้มันมีทั้ง ข้างอัน r กับ r ส่วนสองแล้วเราต้องเขียนใหม่เป็น พาย r กำลังสองลบ พาย r กำลังสองส่วนสอง ต้องเป็นอย่างนี้ โอเค ซึ่งมันก็คือพายนี้ก็เป็นสี่ส่วนสี่ r กำลังสองส่วนอันนี้ก็เป็น พายแล้วก็ r กำลังสองข้างล่างก็เป็นสี่ส่วนนี้ก็เป็นหนึ่ง ซึ่งลบกันแล้วมันก็คือ เอ่อสามส่วนสี่พาย r กำลังสอง โอเค ทีนี้ r ที่เขาให้มาจากโจทย์มันก็คือสองมิลลิเมตร ซึ่งสองมิลลิเมตรเนี้ย มันต้องแปลงเป็นเมตรก่อน มันก็จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง เมตร ฉะนั้น r เราได้ A มาแล้ว A มันคืออันนี้ A เท่ากับสามส่วนสี่ พาย r กำลังสอง ซึ่งก็คือเท่ากับสามส่วนสี่ พาย แล้วก็ r ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง กำลังสอง โอเค ซึ่งมันก็เป็นกดเครื่องคิดเลขแล้วก็ได้ เก้าจุดสี่ คูณ สิบ กำลังลบหก ตารางเมตร โอเค แล้วก็จากหนึ่ง ซึ่ง I เท่ากับ เจ เอ อันนี้มันให้หา ได้ J แล้ว ได้ A แล้ว มันให้หาได้ A ได้ J ก็หา I หากระแสก็ I เท่ากับ เจ เอ J โจทย์กำหนดมาให้แล้วก็คืออันนี้ สองคูณสิบ ยกกำลังห้า สองคูณสิบ ยกกำลังห้า ส่วน A เราก็ได้มาแล้วคืออันนี้ ก็คูณด้วย เก้าจุดสี่ คูณ สิบ กำลังลบหก จะเขียนให้ง่ายๆ เราก็เอา สองคูณสิบ กำลังห้า คูณด้วย อันนี้ก็เป็น ทำให้มันเป็นลบห้าจะได้คิดง่ายๆ ก็เป็น ศูนย์จุดเก้าสี่ คูณ สิบ กำลังลบห้า ลบห้ากับห้าตัดกันไปได้ มันก็เหลือ สองคูณ ศูนย์จุดเก้าสี่ ก็ได้ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ซึ่งเราหา I I กระแสนั้นกระแสหน่วยเป็นแอมแปร์ โอเค ข้อนี้เราโจทย์ให้ J มาแล้ว แล้วก็เราต้องหาคำนวณ คำนวณเพื่อให้ A มา พอได้ J กับ A มาเราก็หา I ได้แล้วก็ตอบ โอเค แล้วนี่ก็เป็นเรื่องของ ความหนาแน่นกระแสคร่าวๆครับ